พี่บ้าพี่บ้าปล่อยปูไปพี่บ้าพี่บ้าปล่อยปูไปเดี๋ยวปูหนีบเธอ
มาไม่เหยียบปูค่ะ
พี่พิงหาพาซา
เอ้า
สวัสดีค่ะพบกับช่องพิงเอวาพาซ่า ยุ่งยากจัง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หาดทรายเม็ดแรกค่ะ
หาดทรายเม็ดแรก
นี่เลย
เขาว่าอะไรนะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวที่เพชรบุรี
ตอนนั้นค่ะใจไม่ได้ จะเป็นสีขาว
เออเขาบอกหาดทรายเม็ดแรกคือทะเลตั้งแต่กรุงเทพเข้ามาทรายจะเป็นสีดำหาดทรายเม็ดแรกคือทรายจะเริ่มขาวขึ้นเขาเลยเรียกหาดทรายเม็ดแรก
อ๋อ
อืม นี่วันนี้เรามากับ
ป้าจ๋าอีกแล้ว
บ้าจองอีกแล้วพี่ป้าเซฮายหิวน้ำเหรอลูก
ตีแตกหาดทรายเม็ดแรก
สวัสดีครับได้ข่าววันนี้มาเที่ยวทะเลเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เที่ยวทะเลเหรอ มองสาวใหญ่เลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย แล้วก็มีน้องชายของเขานู้นตัวเล็กๆอยู่กับเอวานู่นค่ะ
เล็กเหรอ
วันนี้มาทริปครอบครัวกันนะ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะไปล่องเรือกันไปที่
อ่า
ทะเลแหวก
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวทักทายประธานบริษัทก่อน
อ่าฮะใช่ค่ะ ประธานบริษัทมาให้ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคือประธานบริษัทครับ
อ้าว สวัสดีครับ
เอ๊ะใครไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวงงงง
งงเลย
งงไม่ยงไม่ยิ้มใดๆ
ส่วนเอวาก็เล่นทรายสนุกแล้ว
อ่ะ นี่ก็ขุดเลยหาปูอะคะ
ตอนนี้บาก็กำลังเดินเล่นนะคะ แล้วก็หมาม่าก็จูงอยู่ ดูแรงนะคะ <laughs> บ่งบอกได้ว่าแรงมันเยอะมาก แล้วก็ นั่นแหละ บ้าจูงให้ขอหน้าหน่อยได้ไหม บ้าจูงครับ ไปเลย
บายนำได้เลยค่ะ
ใช่มันร้อน
มาจ่างไม่กินปูลูก
มามา
ดูมัน ไปลูกไปบ้าจ่างไป แล้วให้คนกลัวเรือนำเลยนะ อ้าวเธอแซงคิว ไปไปก่อนเลย ไปเลยป้าจ่างขึ้นเลยครับ พ่อขึ้นแล้วพ่อขึ้นแล้ว
ออกแดดเราจะเป็น ไป เสื้อมาแล้ว
ไปเลยป้าจ่างไปเลย
ป้าจางป้าจางไปเรือเฮียหมูก็ได้มาจางอะ ป้าจางให้เฮียหมูขับ ป้าจางไปเรือเฮียหมูเลยหนูเอาเสื้อมาลูก
ร้อนไม่ว่าป้าจ่างบอกกูจะรอดไหม ไปเลยไปกับป้าป๊าไปเร็ว
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไปเรือลำนู้นมั่งลำนู้นจะลง
กลัวว่ามันเหยียบ
เอ้ยลำนู้นลงทางไหนนะเฮียรอดเลย
เจ้เจ้มือถือเจ้อยู่ไหน ต่อกล้องนะลูก
โดด
ไปเลยป้าจ่างไปลูก
โดดโดดป้าจางโดด
เออ
เก่งมาก ครับ ป้าจางนั่งขอกระติกน้ำหน่อย กระติกน้ำให้ลูกชายหน่อยค่ะ
กระติกน้ำอยู่กับใคร
ใคร
ใครถือกระติกน้ำมาครับ อ่ะ หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเทียบ เดี๋ยวลงลงลำนี้ก่อน
สามสี่ห้าสี่หมิงมานี่ลูก อ่ะ ที่เหลือไปอีกลำหนึ่งนะคะ ขอกระติกน้ำ ไม่ไม่กระติกน้ำหมา <laughs> บอกกระติกน้ำกระติกน้ำคนมา
เออคนไม่เอาเหรอ
<laughs> คนไม่เอาเอาหมาก่อน
อย่าให้เขานั่งดูดิ
อ่ะ อ่ะมาเขารู้ของเขานะ เอาระวังหัว
ดูดิมันเอียงไปข้างหนึ่งเลยเรือเอาเฮียหาที่นั่งกลางๆลูก
วิธีการนั่งนะนั่ง นั่งแบบว่านั่งให้กลางลำมาให้เรือตรงจะ
สมิงสมิงขอหน่อยมาม่าไม่งั้นมาม่าไม่เห็นบ้าจัง
นั่งลงลูก กองไว้เนี่ยเกินคนหรือยัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลูกครับ เฮียนั่งตรงเนี้ยเออ
อุตส่าห์จะนั่งให้มองเห็นหมาหมาไปแอบอยู่ข้างหลัง
กลางร่มไม่ได้หรอก
พี่บ้า พี่บ้าครับ ชมชมสมหน้าหน่อย ออกเรือแล้ว โอ้โอเคอยู่ พี่บ้าโอเคอยู่ ชมวิวอยู่ เออต้องเอาพี่บ้าไปอยู่กับเฮีย
ต้องบอกไม่อยากให้ ขยับไปไหนเลย
พี่ลิว
กลัว กลัวเรือเอียง
พี่ลิวเดี๋ยวมาม่าจะถ่ายแขนแม่ให้ดูโอ้โห ว่าไงครับอ่ะโอ้ อันนี้เงินเดือนหนูไม่พอซื้อหรอกลูกทนหน่อยนะ อายุ อายุ ไปแล้ว เรือเต็มเลยเรือเต็มเลย ต้องที่มันทำรองเท้านะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ไม่ริวจินมีอันหนึ่งที่คิวเอาริวจินไปใส่อ่ะ
เนินทรายเนินทรายเนินทราย เนินทรายมาแล้วนี่แหละ
ใช่ใช่พอเขาตื่นมาแล้ว
อุ้ย นี่หรอทะเลแหวก
ว้าย
ไม่เราเมื่อกี้ตกใจ
จริงๆด้วย
เออเมื่อกี้ตกใจน้ำมันโดนหน้า
ด้วย น้ำกระเด็นใส่หน้า
แหวกแล้วแหวก
ตอนว่ายตอนอาบน้ำในห้องน้ำนะไอริวที่ป๊าป๊าชอบเปิดทิ้งไว้แล้วพอเปิด
อันเนี้ย
ใช่หนูอะโดนเลยละครั้ง
เดี๋ยวพี่บาจะวิ่งแล้วพี่บาจะวิ่งแล้ววิ่งสบายแล้วถึงแล้ว
เอาพี่บะมาปล่อยทะเล เอามาเอาพี่บะมาปล่อยทะเล
เขาไม่เอาไปปล่อยวัดแล้วนะเดี๋ยวนี้ เราจะเอาพี่บามาปล่อย เกาะกลางทะเล ถึงแล
มามากอดนะมามากอดโอ้โหิ
้วพี่ล วเดี๋ยวมาม่าเอาที่ขุดทรายให้พี่ลิวด้วยนะ
มากอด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 โอ้โหกอดกอด โอ้ยกอดกอดด้วยกอดกอด โอ้ย
นิวจีน การมามาทำไมอ่ะ
เฮียมาสูงๆหน่อยมาโอ้ยไปแล้วเอาเก็บให้ด้วย นกเพียบเลย เกาะของเราเก็บขาหน่อยนะ เกาะของเรา นกทั้งนั้นเลยลูก ว้าว โอ้ยมันคือเกาะของเราเลยอะหาดสวรรค์ เอาหมามาปล่อยเกาะ ว้าวมาแล้วมาแล้ว มีแต่เราเท่านั้น
มาจะทำขึ้นเรือ
มาขุดทรายกันกลางร่มขุดทรายกันดีกว่า
เอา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 เลยเอาเลย แหมไปตรงนกอ่ะไปตรงนกอ่ะนกนก
พื้นทรายนี่มัน พื้นหอยมากกว่านะ หอยทั้งนั้น เลย แล้วก็ น่าจะเป็นบุ๋งลงไปเลยนะ ทรายทั้งนั้นไม่ใช่หอยทั้งนั้นเลยนะคะ ว้าว
อันไปคันมัน
มาเอวามายืนมาสิลูกมามาอุ้มลงมา
เดี๋ยวจะเพิ่งให้เขาจอดก่อน
โอ้ย ไอ้ว่าถอดรองเท้าไว้ในในเรือเลยเหรอ
ถอดไม่ได้เดี๋ยวหอย
ถอยเหรอ
ว่าว่า
เอ้ย
โอเค
ไปเลยเอวา ไปเลย ของเล่นเหรอคะ อะไรอะคะ
ปูหนูได้ปูมาปล่อย
เอาพี่เขาเอาปูมาให้ปล่อยด้วย
ใช่ เอวามาปล่อยปู
เดี๋ยว กิจกรรม
นี่เดี๋ยวจินดู
เร็ว
เอาเอาปู
ปูก่อนแล้วลูก
ของนางคือเล่นทราย
เอาปูให้กระจ่าง
จินเห็นปูไหมลูก
หมาก็จะกินปู
ไม่ อาจารย์ระวังโดนโดนโดนหนีบจมูกนะ
เอาจับดีๆจับดีๆไหนเอวาจับยังไง
จับข้างหลัง
วิธีการจับจับข้างหลังเข้าข้างหลัง
เออแล้วจะโดนตัวข้างหลังหนีบ
อ่าไป อ่าไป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 แล้วหนึ่งอ่ะ เสี่ยวหมิงเอาเลยลูก
ไปไปถ่ายตอนปล่อยดิ
ไปถ่ายตอนปล่อย
เดี๋ยวก่อนสิหยิบไปพร้อมๆกันสิ
เอาเฮียไปเขาสอนจับแล้วจะได้มันไม่หนีบ
เฮ้ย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 
อ้าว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 โอ้
เฮ้ยโดนหนีบจมูก
โอ้ ไป ไปเอาไหมเอาไหมไปเอาไปเฮ้ยไปทางเดียวกันหน่อยเฮ้ย เสี่ยวหมิงมาเร็ว เอาไปปล่อยปู ปล่อยปูเดี๋ยวรอหมาม้าไม่ต้องไปลึกสิลูกหมาม้ามองไม่เห็นเอาวางเดี๋ยวเขาไป
ไปนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องปูไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยบ้าบ้าอย่าเหยียบปู
อ้าวหมาบังปูฉันหมดแล้ว
นี่อยู่นี่
อ่ะปูปูปูกำลังงงอยู่ ปูดูดไปแล้วเฮียลงมาเลยลูก
เอาลูกดิจินเออเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา
ไอ้วะอันนี้ที่นี่ด้วย
เอาเฮีย
ดู ดู คนนู้นสนุกล่ะ
ไม่เป็นไร
เล่นทะเลสนุกล่ะ
อย่างนี้แล้ว
เอาปูตัวนี้ลงไปหน่อยเดี๋ยวโดนเหยียบ
ดูมันมึนๆนะดูมันเหมือนเดินไม่เป็นยังไงไม่รู้นะ
โอ้โห ชอบเลยสวรรค์เลย ดีนะวันนี้
ไม่ตายไม่ตายจับ
แดดไม่แรง
มันไม่มีแรง
ดูถังน้ำเด่นตั้งงานนั่นของพี่ม้าปล่อยปูไปพี่บ้าพี่บ้าปล่อยปูไปเดี๋ยวปูหนีบเธอ
ป้าไม่เหยียบปูค่ะ
โอ๊ย
ไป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 
มามาหนูได้ตัวเล็กมา
โอ้ยเธอเธอเอาปูตรงนั้นตรงที่บ้าไปปล่อยก่อน
อ๋อสู้กับปูเหรอ
ไปไปไปลูกเอามาปล่อยเลยเอามาให้หมาเหยียบ
ตัวจิ๋ว
จะเล่นจะเล่น
สู้กับปูต่อ ถ่ายทันไหมที่กระจ่างสู้กับปูอ่ะทันป่ะ
อย่างนี้
ถ้าอย่าทำอะไรเขาเดี๋ยวเขาจะฝังตัว
เธอนั่นแหละอย่าทำอะไรเขาปล่อยเขาตามธรรมชาติ
ให้เขาฝังตัวไงช่วยเขา
เรียบร้อย
ฝังตัวไม่ว่าเดี๋ยวหมาจะเดินมาเหยียบ
เฮ้ยหมากำลังจะมาเร็ว
มาอีกแล้วไอ้จอมยุ่งนี่มาอีกแล้วไอ้จอมยุ่งมาหาอีกแล้วมาหาปูอีกแล้ว
ปล่อยปล่อยมันปล่อยมันไม่เป็นไรนะ
มาหานี่แน่
ให้แม่งโดนสักที
เอาสิเอาสิเอาสิเอาเอาเอาอยากโดนหนีบ เอาสิ
ปู
เออ
บ้าอย่าทำอะไรค่ะ บ้า
เฮ้ย
บ้า
เอาไงกันล่ะ
อ่ะโอ้ยบัดจังเบาๆ
เดี๋ยวโดนตีจมูกนะ
งับเลย
บ้าเขาคนนะไม่ใช่เขาไม่ใช่คนเขาคือปูนะลูกเขาไม่ชีวิต
ป้าอย่าทำเหมือนเขาไม่มีชีวิตเดี๋ยวไหม
สงสาร โอ้ยเฮียเอาออกไปเถอะสงสารสงสารเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
เฮ้ย อย่าพอแล้วพอแล้ว
จับปูโยนไปเลย
พอแล้ว
โยนไปในทะเล
โอ้ตาย เธอ โหดร้ายเนี่ยสัญชาตญาณหมาป่า
หมาป่าเกินไปหมาป่าจับปูกิน
จากหมาลาดเท้ามาเป็นหมาทะเลแหละครับหมาทะเลครับ
มาจากเด็กวัดข้างลาดปลาขาวกลายเป็นหมาทะเลกลางทะเลแหวกแล้วค่ะ
ไปไหนก็ได้ระวังตกบุ๋งไว้นะบ้าจ่างนะ พี่บ๊ะ ให้มันว่ายไปดิ แล้วให้ฉันทำยังไงอะลงไปดึงมัน <laughs> เย็นดีเย็นดี <laughs> เย็นดี <laughs> หนูเย็นดีค่ะแม่ ร้อนใช่ป่ะแม่เรียกแม่ไม่อยากให้รถเปียกแต่หนูลงมาขนาดนี้แล้วอะ หมาทะเล <laughs> ใช่ไหมอ่ะ
เอจิต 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 เอ๊ะ
ไหนเจ๊ผิงเจ๊ผิงเดินนำไปเลย เดินไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ
เดินนำไปเลย ไอ้เกาะนี่มันเหมือนฝ่ายชะลอน้ำไว้ทำชะลอน้ำนี่ ไอ้เกาะ
มันนี่มันธรรมชาตินะเฮียมันเป็นแบบทรายพัดมากองกันเองอ่ะ มัน happy มากป้าจ่าง happy มีความสุข นิ่งๆ เดินไปได้เรื่อยๆเลยอ่ะมันเป็นสันทรายขึ้นมา
แล้ว ไป
เจ๊ขา หอยอะไรเอวา
หอยตลับ
โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปเอ้ยไม่ใช่ ลืม ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงฝั่งกันแล้วนะคะ นี่ค่ะข้าวก็คือกำลังจะกินกันอยู่เลยนะคะหมดแล้วค่ะใช่หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ทันแล้ว
ตอนนี้นะคะผิงก็ยังหิวอยู่เลยก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
ทำงานทำงาน
subscribe ด้วยนะคะ เอวาไม่ทำงานเลย
ให้ ให้หายตลับพูดแทนไง
<laughs> โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
Thank you for watching.